สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ก่อนจะมารับชมก็ฝากคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือน ช่องของเราให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย ทุกกรณีนะครับ ก่อนจะนำไปใช้ก็ควรใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ครับก็มาดูสูตรหลักสิบบนนะครับสูตรนี้ ผมจะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่ 16 เมษายนนะครับ เพื่อหาผลในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ มาดูสูตรกันเลยนะครับสูตรนี้เป็นมาอย่างไรนะครับ สูตรนี้ผมจะใช้ หลักสิบครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่4นะครับ มาบวกกันเลยนะครับ5บวก9บวก8 5บวก9เป็น14 14บวก8ก็เป็น22 22เราแต่เลข2นะครับ2เพิ่มไปอีก1แต้มเป็น3 3เพิ่มไปอีก1แต้มเป็น4ผลการออกรางวัลงวดวันที่2พฤษภาคมเลขออก658 642ข้างล่าง09นะครับ4ก็เข้าหลัก10บนนะครับ ต่อไปเราก็ทำแบบเดิมนะครับ7บวก8บวก5 7บวก8ก็เป็น15 15บวก5ก็เป็น20เราแต่ เลข0ตัวท้ายนะครับ20เพิ่มไป1แต้มเป็น11เราแต่เลข1นะครับ11เป็น12นะครับ ผลการออกรางวัล ผลการออกรางวัลงวดวันที่16พฤษภาคมเลขออก155012ข้างล่าง006นะครับ1ก็เข้าหลัก10บนนะครับ ต่อไปเราก็ทำแบบเดิมนะครับ4บวก7บวก6 4บวก7ก็เป็น11 11บวก6ก็เป็น17นะครับเป็น17เราแต่เลข7นะครับ7เพิ่มไป1แต้มเป็น8 8เพิ่มไปอีก1แต้มเป็น9นะครับ ผลการออกรางวัลงวดวันที่ 1 มิถุนายนเลขออก 319 196 ข้างล่าง 02 นะครับ 9 ก็เข้าหลัก 10 บนนะครับ เราก็มาดูงวดต่อไปนะครับ1บวก7บวก2 1บวก7ก็เป็น18โทษทีนะครับ1บวก7บวก2 1บวก7ก็เป็น8 8บวก2เป็น10นะครับ10เราเอาแต่เลข0นะครับ0เพิ่มไป1แต้มเป็น11เราแต่เลข1 1เพิ่มไปอีก1แต้มเป็น12เราแต่เลข2นะครับ ผลการออกรางวัลงวดวันที่16 มิถุนายนนะครับเลขออก361 807ข้างล่าง92นะครับ0ก็เข้าหลัก10บนนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดที่จะถึงนะครับงวดวันที่1 กรกฎาคมนะครับ1 กรกฎาคมนะครับสูตรนี้ผมจะใช้หลัก10ครั้ง หลัก10ครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่4นะครับ บวกกันเลยนะครับ4บวก9บวก6 4บวก9ก็เป็น13 13บวก6ก็เป็น19นะครับ เราแต่เลข9นะครับตัวท้ายนะครับ9เพิ่มไป1แต้มเป็น10เราแต่เลข0นะครับ10เพิ่มไป1แต้มก็เป็น11เราแต่เลข1นะครับ เลขเด่นของเราคือเลข9เลข0เลข1นะครับหลัก10บนนะครับตัวไหนจะมานะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ ต้องขอโทษทีด้วยนะครับพอดีสมุด เล่มน้อยไปหน่อยนะครับก็เลย เขียนหนังสือเต็มหน้าเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับหลัก10บนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ